ค่ะสวัสดีค่ะ มาดูตัวอย่างการเข้า order sell ชุดนี้กันนะคะ order sell ชุดนี้นะคะ จะเป็นการเข้าจังหวะสวนเทรนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูก่อนที่กรอบของสีเหลืองเนี่ยค่ะ เป็นกรอบของ time frame เอ็ม ห้า นะ เดี๋ยวจะชี้จุดให้ดูนะคะ โซนที่เกิดเป็นโซนแนวต้าน แล้วก็โซนเส้น trend line นะคะ ก็คือด้านบนตรงนี้นะคะ แถวๆประมาณ หกสิบห้า ถึง หกสิบเก้า ตรงเนี้ยจะเป็นต้าน ของ เอส สี่ นะคะ ที่เก๋ตีไว้ตั้งแต่เมื่อเช้าเนาะแต่ว่าเก๋ขยับเส้นตรงนี้ให้มันมาตรงกับโซน swing high ปลายไส้ตรงนี้เขาทำทำไว้เนาะนั่นก็คือเข้าสู่โซนแนวต้านนั่นเองก็ขยับเส้นโซนได้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ก็คือให้เป็นโซนแนวรับย่อยนะ ตรงเนี้ยก็คือเป็นโซนแนวรับย่อยของ เอ็ม ห้า นะคะ ซึ่งจะเป็นโซน swing high เดิมที่เขาทำไว้หลังจากที่เขาเบรกออกไปแล้วก็ไปทำ new high ตรงนี้ที่สูงกว่าตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้อีกอันนึงก็คือชุดนี้ค่ะสองโซนเนี้ยจะเป็นโซนรับย่อย นะคะ ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็เป็นโซนแนวรับนะคะ เป็นรับเป็นรับย่อยเช่นกันนะ แต่จริงๆแล้วมันตรงกับของ time frame ใหญ่นะ เก๋เรียกเป็นแนวรับเฉยๆนะคะอ่ะพอเรารู้โซนของ เอ็ม ห้า เสร็จปุ๊บ มาดูเส้น trend line กันบ้างนะคะ เส้น trend line ตรงนี้ได้มาจากการทำสวิงของ เอ็ม ห้า เช่นกัน เห็นไหมคะ ตรงนี้นะ ไล่ high ไล่ high ไล่ low สูงขึ้น สังเกตดูว่าโครงสร้างราคาของ เอ็ม ห้า ที่เขาทำขึ้นไปนะมีการยกเห็นไหมคะทำสวิงยก low ยก high สูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะที่เขาหลุดลงมาเวลาที่เขาชนแนวต้านเนี่ยเวลาที่เขาย่อมาเนี่ยก็คือเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อถ้ายังไม่เสียโครงสร้างราคาฝั่ง buy ชุดนี้ที่เขาทำไว้นะคะ เดี๋ยวเก๋จะพามาดูว่าทำไมอ่าอ่าจะจะพามาดูว่าจุดจังหวะที่ถ้าจะเสียโครงสร้างราคาเนี่ยกราฟจะต้องหลุดโซนไหนมาบ้างนะคะ นั่นก็คือเวลาที่สมมติว่าไปถึงโซนแนวต้านเสร็จปุ๊บแล้วเขามีเกิดพฤติกรรมเป็นชุดกลับตัวออกมา แล้วก็มีการหลุดเส้น trend line ลงมานะคะหนึ่งก็คือต้องหลุด low ตรงนี้ก็คือทำลายโซนแนว low ตรงนี้มาให้ได้นะคะ ปิดเป็นแท่งแดงลงมาแบบนี้ แล้วก็มาทำลายโซนตรงนี้ซึ่งเป็นแนวรับถูกไหมคะ ถ้าทำลายตรงนี้มาได้แล้วก็ปิดต่ำแบบนี้ แล้วก็มีการเด้งขึ้นไปทำ swing high ที่ต่ำลงแบบนี้ ลักษณะของอโครงสร้างฝั่ง buy ชุดนี้ก็จะโดนทำลายนะคะ ประมาณนี้นะคะ ในการเรื่องของการทำลายโครงสร้างนะ แต่ว่าชุดเนี้ย หนึ่งคือเรามีแนวเส้น trend line ตีไว้นะคะสองก็คือมีแนว low ที่เราตีไว้ ซึ่งตรงเนี้ย low ตรงเนี้ยเก๋ไม่ได้ตีไว้แต่เก๋จะตั้งเป็นจุด ที พี ของชุด sell สวนชุดนี้นะคะ เพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือมันเป็น swing low ที่ขึ้นไปทำ new high ตรงนี้ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยหนึ่งก็คือให้เป็นจุดเก็บ ที พี ก่อน ถ้ากราฟหลุดลงมาอย่างเงี้ยเราก็ค่อยพิจารณา follow sell อย่างอื่นเพิ่มนะคะ หรือถ้าสมมติว่ากราฟมาถึงแล้วไม่หลุดโซนเราก็จะปิด sell ทันทีนะคะ เพราะว่ามันเป็นการสวนนะ ต้องเก็บสั้นเท่านั้นนะคะอ่ะพอเราดูเรื่องของโซนที่ เอ็ม ห้า เสร็จปุ๊บ มาดูจังหวะในการเข้าออเดอร์ที่ เอ็ม หนึ่ง กันบ้างนะคะอ่ะอันนี้คือภาพใหญ่ ภาพใหญ่อันนี้จะเป็นของ เอ็ม หนึ่ง นะคะ สังเกตดูนะคะว่าลักษณะของอ่า เอ็ม หนึ่ง เนี่ยจะมีการทำพฤติกรรมที่เขาเรียกว่าย้ำ high เห็นไหมคะ ตรงนี้คือ high ที่หนึ่ง ที่เขามาทำไว้ตรงนี้ แต่ถ้าเราย่อไปดูที่ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเราจะเห็นว่าตรงนี้มีการขึ้นมาย้ำ high อีกหนึ่งครั้ง ซึ่งมาเป็นการมาย้ำ high ที่โซนแนวต้านตรงนี้เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้นะคะจะเป็นการ confirm ย้ำ high แล้วก็มาหลุด high นะคะ แล้วก็มีการปิดต่ำกว่าโซนแนวต้านนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ไม่ใช่การเข้าสวนเทรน ที่เป็นการเข้าจังหวะแรกนะคะ จะเป็นการสวนเทรนที่เข้าจังหวะที่ สอง เพราะว่าถ้าจังหวะแรกที่เราได้เนี่ยก็คือจังหวะที่กราฟขึ้นมาชนแนวต้านอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็ปิดต่ำปิดต่ำแล้วมีการ confirm เป็นแท่งแดงแบบเนี้ย จังหวะแรกอะเราสามารถเก็บ sell ลงมาได้ แล้วก็มาเฝ้าระวังหรือเก็บ ที พี ตรงโซนนี้ สังเกตดูดีๆว่าชุดเนี้ยจะมีการทำ pattern คล้ายๆกับทรง double top เห็นไหมคะ มีการทำ high ย้ำ high แล้วมีการสร้าง neckline ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นชุดนี้ขาเขาขึ้นไปอ่ะจะขึ้นจากตรงนี้ค่ะ ขึ้นไปทำอย่างนี้เห็นไหมคะ สร้างเป็นทรง M เห็นไหมคะ คล้ายๆทรง double double top เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นจุด neckline ถ้าใครได้จังหวะ sell มาจากการ confirm ครั้งที่หนึ่งนะคะ เข้าจังหวะแรกเนี่ยก็จะสามารถเข้า sell ได้จากตรงนี้ แล้วก็มาเก็บ ที พี ตรงโซนนี้ หรือว่ามาเฝ้าระวังก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่าชุดนี้อ่ะเก๋เข้าออเดอร์ได้จากการที่มีการ confirm จังหวะที่ สอง หลังจากที่เขาหลุดโซน neckline ลงมานะคะ นั่นก็คือตรงนี้ หนึ่ง ขึ้นย้ำ high ก่อน อันนี้คือการ confirm ที่ หนึ่ง นะ สอง ก็คือชุดนี้เห็นไหมคะ ขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แล้วมีการถอดไส้ หนึ่ง ถอดไส้ สอง เห็นไหมคะ ถอดไส้ สอง เสร็จปุ๊บ แล้วมีการ confirm แท่งนี้ค่ะ แท่งนี้คือแท่งที่ confirm ให้จังหวะการเข้า sell ชุดที่ สอง ตรงนี้นะ เกดูจากแท่งนี้ confirm เสร็จปุ๊บ เห็นเป็นชุดที่ confirm การปิดตัวต่ำกว่า ชุดนี้เห็นไหมคะ ชุดแนวไส้ตรงนี้เนาะ พอ confirm เสร็จปุ๊บ เก๋ก็เลยเริ่มใส่ออเดอร์ sell ลงมา ถึงแม้ว่าตรงนี้นะคะ เขาจะยังไม่ confirm การหลุดแนว แนวนี้ เดี๋ยวนะ นี่ ตรงนี้เห็นไหมคะ เนี่ย ถึงแม้ว่าจะยังไม่หลุด แต่ว่าที่เก๋ดู confirm นะคะ ก็คือการขึ้นไปทำ high ค่ะ การขึ้นไปทำ high แล้วก็การปฏิเสธราคาลงมาถึง สอง แท่ง แล้วมีการ confirm อย่างนี้นะคะ แสดงว่า confirm หน้า sell ให้เรานะคะ แบบนี้เนาะ ก็เลยเริ่มใส่ออเดอร์ sell ลงมาเสร็จปุ๊บ เห็นไหมคะ พอใส่ออเดอร์ sell ลงมาชุดที่ หนึ่ง ชุดที่ หนึ่ง sell ลงมาเนี่ยเขามีการหลุดลงมา หลุดก็คือ หนึ่ง หลุดแนวเส้น trend line ก่อน สอง ก็คือหลุด low ตรงนี้ลงมา นั่นหมายความว่า low เห็นไหมคะ ต่ำลง เป็นการทำลาย low ชุดนี้ไปเรียบร้อยนะคะ พอเราเห็นการหลุด low หลุดเส้น trend line แล้วมีการทำ low ที่ต่ำลงแบบนี้เสร็จปุ๊บ จังหวะที่เก๋ได้อีกชุดหนึ่งในการเติมไม้ก็คือดูการเด้งย่อขึ้นไปเห็นไหมคะ เด้งย่อขึ้นไปแล้วก็มีอาการถอดไส้ ก็เริ่มใส่ sell ลงมาอีกเติมเป็นชุดที่ สอง แล้วก็มาเฝ้าระวังแล้วก็เก็บ ที พี ตรงโซนเดิมนั่นก็คือโซนซ้ายมือ ตรงนี้ของ เอ็ม ห้า เช่นกันนะคะ ตรงนี้เนาะ ก็คือถือเป็นการเก็บ ที พี เรียบร้อยในชุดนี้ เพราะว่าเป็นการสวนสวนสวนเทรนนะคะ เราต้องเก็บสั้นเท่านั้นนะ โอเคไหมคะ จังหวะการเข้าออเดอร์ sell ชุดนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ มีทั้งชุดที่เติมไม้นะคะ จังหวะที่ หนึ่ง เข้าจากโซนนี้ หลังจากการ confirm ย้ำ high อันนี้จะเป็นการเข้าจังหวะที่ สอง หลังจากการที่มีการ confirm หนึ่ง คือทำ high สอง confirm เป็นแท่งแดง ชุดเติมตรงนี้ก็ได้จากการ confirm ที่หลุดแนวเส้น trend line ลงมาทำ low ที่ปิดต่ำกว่า low เดิม ย่อขึ้นไปทำ high ต่ำเราก็สับ sell ลงมาเพิ่มมาเก็บ ที พี ตรงจุดเดียวกันนะคะ โอเคสำหรับตัวอย่างการเข้าออเดอร์ sell ชุดนี้นะคะ ไม้สวนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ